ใบไม้ต้นไม้ ครับก็ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับอเล็กซานเดอร์มหาราชนะครับผมก็เดินรอบนะครับ ก็เป็น จุด ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ ถ้าเรามา ฤดูฝนหรือว่าฤดูหนาวอะไรอย่างนี้ที่ต้นไม้มันยังเขียวอยู่มันจะดูสวยมากนะครับ มันจะสวยมากเพราะว่าใบไม้ต้นไม้อะไรพวกหญ้าพวกอะไรมันเขียว มันดูชุ่มชื้นนะแต่ว่าพอดีผมมาเนี่ยก็คือหน้าแล้งนะครับใบไม้ร่วงหมดเลยครับ ทีนี้ผมจะไปไหนต่อนะครับ ผมจะไปวัง กางฮุงนะครับหรือเปล่านะครับเขาเรียกถูกหรือเปล่าผมเรียกถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันอยู่ถัดกันไปหน่อยนึงนะครับจะเลย สนามซ้อมวิ่งเทรลนะครับของ อะไรนะเขาเรียกกลุ่มอะไรนะ บัวท่าบัวเทิงนะครับบัวท่าอะคาเดมี่นะครับ เป็นสนามซ้อมวิ่งเทรลนะครับของ สมาชิกกลุ่มบัวท่านะครับ ผมไม่เคยมาแต่ว่ารุ่นพี่เข้ามาซ้อมบ่อยนะครับตรงนี้นะครับ เป็นก็มีลงหกขึ้นเนินสูงอะไรอย่างเงี้ยนะมาเก็บ เกณฑ์นะครับเกณฑ์ก็คือระดับ ความสูงนะครับ การขึ้นการลงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ผมไม่เคยซ้อมแบบผมไปวิ่งเทรลตลอดนะครับแต่ว่าผมไม่เคยซ้อมแบบขึ้นลงนี้เลยผมซ้อมเวลาซ้อมขึ้นเนินผมก็จะซ้อมกับลู่วิ่งนะครับปรับลู่วิ่งให้มันชันๆแล้วก็ซ้อมนะครับขึ้นเนินนะครับ ผมอยากมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะผมก็เลยเนี่ยผมว่าจะมาลองดูว่า จะ มาซ้อมก็ต้องจอดรถตรงไหนอะไรยังไงนะครับแต่มีเพื่อนบอกว่าเข้าไปมันจะมีเวิ้งให้เราจอดรถได้นะครับ ก็น่าจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ตรงข้ามกับบ้านเข้าทางเข้าบ้านบัวท่า บัวเทิงนะครับทางเข้าบ้านบัวเทิงตรงนี้ นะครับ เลี้ยวซ้ายก็เข้าไปบ้าน น้องชายผมนะครับ ชายที่ทำงานด้วยกันนะครับ จะเข้ามาตรงนี้ ลอด สายฟ้าแรงสูงนะครับ สายส่งแรงสูง ถ้าเอารถตู้มาเนี่ยจะในรถตู้จะมีแมปมีอะไรบอกนะแต่ว่า ผมมารถเก๋งมาแล้ว โทรศัพท์ แบตโทรศัพท์ iPhone แบตหมดนะครับ แบตเหลือนิดเดียวเหลือ 5% เองนะครับเก็บไว้นะครับเผื่อฉุกเฉินเมียโทรมา <laughs> เนี่ยครับมันก็จะเป็นลงหุบลงอย่างเงี้ยลงเนินลงไปอย่างนี้นะครับ แต่ที่เพื่อนมันถ่ายคลิปมาให้ดูมันเป็นน่าวิ่งมากเลยนะครับด้านในนะครับก็วิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นนะครับเหมือนกับเราวิ่งเทรลนะครับ แต่จริงๆมันก็เป็นสนามเทรลนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ แต่ว่ามันพื้นที่มันแคบแค่นั้นเองนะครับมันก็วิ่งได้ระยะแค่ประมาณ 2 โล 3 โลอย่างนี้แต่ถ้าวิ่งยืดออกไปทางด้านซ้ายนะครับเพราะว่าป่าชุมชนมันจะยาวนะครับถ้าวิ่งในป่าก็ เพื่อนผมมาวิ่งก็วันหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งอ่ะมาครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็จะวิ่งประมาณ30 โล ก็วิ่งในป่า มันจะมีทางเป็นเหมือนกับช่องทางให้เราวิ่งนะครับ ให้เราซ้อมวิ่ง ก็จอดรถกันตรงนี้ก็วิ่งเข้าไปได้นะครับน่าจะจอดตรงนี้นะครับเนี่ย น่าจะจอดรถตรงนี้กันหรือเปล่านะครับ ป่าสาธารณประโยชน์ โอ้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ตรงนี้น่าจะเป็นด้านในอีกนะครับ เพราะว่าป่าตรงที่เราซ้อมเทรลกันเนี่ยมันจะทะลุออกไปตรงวังกลางหงได้นะครับ มันจะวิ่งลงไปด้านล่างตรงเขากลางเต็นท์กันเลยนะแล้วก็วิ่งขึ้นมา สนามตรงนี้ก็มีไว้ ให้ซ้อมเทรลนะครับ เอาละสิทีนี้เอาละสิเอาละสิ เราต้องไปทางไหนล่ะ <laughs> ลองเลี้ยวซ้ายดูนะครับทางซ้ายดู โทรศัพท์นะเปิดแมปก่อน เดี๋ยวหลงทางนะครับ เดี๋ยวจะไปกันใหญ่ อ๋อใช่ครับ ใช่แล้วใช่แล้ว โอ้ยังไม่ถึงครับ เรามาผิดทางครับ ผิดทางหรือเปล่าไม่ผิดครับไม่ผิด อ๋อถูกทางแล้วครับแต่ว่ายังอยู่อีกไกลครับ โอ้ยังไม่ถึงไหนเลยครับยังอยู่อีกไกลครับ ตรงป่าที่ซ้อมเทรลยังอีกไกลครับ ต้องเลยตรงนี้ไปอีกเยอะเลยครับ นะครับต้องเลยไปอีกเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องตรงไปอย่างเดียวนะครับตรงไปอย่างเดียว เราจะไปตามแมปนะครับ เราก็จะเบี่ยงซ้ายหน่อยหนึ่งนะ ผ่านโรงเรียนบ้านบัวท่านะครับ เราก็จะมีสระน้ำอยู่ซ้ายมือนะครับ ข้างหน้าเราทางแยก โอเคซ้ายมือเราจะมีสระน้ำ สระน้ำแต่อยู่ข้างในโอ้นู่นไงครับข้างในลึกๆเลยนะครับ ทีนี้ก็จะเข้าเขตป่าแล้วครับ เราก็จะเห็นรถแมงกะบือชาวบ้านนะครับ มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านมาเก็บเห็ดแล้วครับทีนี้นะครับ มาเก็บเห็ดเก็บของป่ากันนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเนี่ยครับตรงนี้แหละครับที่เขาซ้อมเทรลกันนะครับเนี่ย นะครับเขาก็จะจอดรถกันตรงนี้นะครับที่ดูในรูปนะที่เขาถ่ายมานะครับ เขาก็จะวิ่งในป่าด้านขวามือเนี่ยขวามือเราเนี่ยนะครับเป็นเนี่ย เป็น แล้วก็ลงไปข้างล่างนะครับมันก็จะเป็นทางวิ่งนะครับ เดี๋ยวผมต้อง วันพรุ่งนี้ไป อำนาจเจริญนะครับไปอำนาจเจริญเดี๋ยว วันพุธพฤหัสนะครับมา ลองเซอร์เวย์ดูนะครับเนี่ย มีทางวิ่งนะครับมีทางวิ่งแล้วก็มีชาวบ้าน มาเก็บของป่าด้วยนะครับ น่าวิ่งมากเพราะว่ามันวิ่งในป่ามันจะไม่ร้อนนะครับ มันจะไม่เหมือนวิ่งถนนนะครับ เป็นป่าชุมชนนะครับ ป่าชุมชน ที่ เอาไว้ให้ชาวบ้านเขา หาของป่ากันนะครับ แล้วก็อนุรักษ์ผืนป่านะครับ โล่งนะครับ โล่งมาก โล่งมาก เนี่ยมี ภาษาอีสานเอื่นมีคลองนะครับ มีคลองยางนะครับ มีคลองเดินมีที่เดินล่องทางเดินโอ้มีการทิ้งขยะด้วย นะครับ แย่ๆแบบนี้นะครับ ไม่น่ามาทิ้งแบบนี้เลย ป่าชุมชนบ้านบัวท่านะครับ โอ้ขยะ ทำไมต้องเอาขยะมาทิ้งอย่างนี้ด้วยเต็มหมดเลยครับขยะ เนี่ยมีทางรถเข้าด้วย ตรงนี้ก็เป็นทางที่ไปวังกลางหงนะครับวังกลางหงก็เป็นจุดกางเต็นท์ริมน้ำมูลเลยนะครับ จุดกางเต็นท์จุดพักผ่อนหย่อนใจของ นักท่องเที่ยวนะครับ เพื่อนผมก็มากางบ่อยเลยครับนะครับมากางบ่อย ถ้าไม่ไปออกทริปเดินป่าก็จะมากางนะครับกางเต็นท์นอนตรงนี้ กางเต็นท์นอนสังสรรค์กันนะครับ ก็จะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับเนี่ยตรงบ้านชั้นเดียวหลังคาแดงเนี่ยนะครับ ก็จะตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ตรงเข้าไปเรื่อยๆ น้องผมก็มาเปิดร้านอยู่ตรงนี้นะครับ มาขายกับตากับยายนะครับ ยายเขาเปิดร้านอาหารอยู่นะครับ แล้วก็มาขายของตรงนี้นะครับ เอาเต็นท์เอาเก้าอี้นะครับ มาให้นักท่องเที่ยวเช่านะครับ <laughs> เราจะต้องไปทางไหนเนี่ย เราต้องตรงไปหรือเปล่า ใช่ไหมเราต้องไปทางไหน ทางลงริมมูลเนี่ยตรงนี้ครับ ทางลงริมมูล มีป้ายบอกนะครับ ลงริมมูลนะครับ ก็จะเลาะไปเรื่อยตามทางแคบๆเนี่ยครับ ทางเข้าบ้านของชาวบ้านเขานะครับ ท่านใดมาก็ต้องขับช้าๆหน่อยนะครับ ต้อง เกรงใจเพื่อนบ้านชาวบ้านนะครับ เพราะเดี๋ยวฝุ่นมันจะฟุ้งเข้าบ้าน ของเขานะครับ ตรงนี้โอ้มีเทคอนกรีตด้วยนะครับ คอนกรีตนี่ไงพอมันเนี่ยอย่างระดับนี้แล้วก็ลงมาอย่างนี้เวลาวิ่งเทรลมันจะมีขึ้นมีลงนะครับ ขึ้นลงในป่าอย่างนี้มันสนุกดีนะครับ ได้ฝึกกล้ามเนื้อด้วยนะครับขึ้นเขาลงเขานะ เพราะเวลาเราไปวิ่งเทรลจริงๆมัน โหดมากนะครับ ในแต่ละรูทเนี่ยนะครับถ้าระยะทางประมาณสัก50 กิโลนี่ เราต้องปีนขึ้นนะครับไม่ต่ำกว่า 2,500 เมตรนะหรือว่า2 กิโลครึ่งนะครับ ก็คือความชันความสูงนะครับ2 กิโลครึ่ง โอ้ เรามาถึงแล้วนะครับวังกลางหุงนะครับ เป็นจุดกางเต็นท์ของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่จะมาพักผ่อนกันนะครับ อยู่ตรงนี้เราจะต้องจอดรถตรงไหน ผมก็จะจอดรถข้างบนผมจะไม่ลงไปข้างล่างเอ๊ะทำไมคนน้อยจัง ปกติรถนี่จะเต็มเลยนะครับ จอดเต็มเลยวันนี้วันอาทิตย์คน ทำไมน้อยจัง ครับ จอดตรงนี้นะครับ โอเคถึงแล้ว วังกลางหุงนะครับก็ซ้ายมือก็ยาวไปจนถึงนู้นเลยนะครับขวามือก็ไปอีกไกลเลยนะครับ เราก็จะเอารถลงไปจอดด้านล่างนะครับแล้วก็กางเต็นท์กันนะครับ มีบางท่านก็กางเต็นท์นอนเลยนะครับค้างคืนนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะครับน่าจะค่ำกว่านี้น่าจะมีมานะครับ มากางเต็นท์นอนกันนะครับตั้งแคมปิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ ที่มูลนะครับ มูลนะครับ แม่น้ำมูล โอเค